เพราะว่าตอนนั้นกูกำลังทำชีวิตของกูให้ดูง่าย ไปเตะบอลไปเล่นเกมกูแม่งไม่ตั้งใจเรียน กูเป็นคนที่ไม่เอาไหนและไม่ค่อยตั้งใจเพียรแค่ออกเดินตามความฝันเป็นคนยึดมั่นใจเดียวให้ hater พวกแม่งได้รู้กันซะบ้างว่าใคร real กูเริ่มต้นสตรีมเมอร์ไม่สนใจมีคนล้อ ไม่สนก็คือไม่สนจริง ๆ ไม่มีหรอกคนง้อ กูต้องการทำชีวิตให้เหมือนภาพฝันที่กูบรรจงย้อม กูเลยคิดว่าความสำเร็จไม่ใช่รางวัลของคนท้อกูเลยสู้ต่อ เพื่อลบคำดูถูกกี่อุปสรรคกูบูต่อ และกูกัดฟันกูเปิดตากูสู้หมอกชีวิตกูผ่านอะไรมาบ้างพวกมึงไม่มีทางรู้หรอก เพราะฉะนั้นก็เงียบไป ถึงแม้พวกมึงไม่เงียบกูก็จะปล่อยผ่านและเรื่องไม่ดีกูตัดทิ้งกูมารับบุญและปล่อยบาปตั้งใจทำงานเก็บเงินมาถมทุน ชีวิตต้องสมดุลกูเลือกอย่างต้องปล่อยอย่างไปพร้อมความเมาที่ปล่อยสาด
บางอย่างพูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจ
Yeah.
เก็บไว้จนคิดคนเดียวมันเศร้า ใจ ชีวิตผ่านร้อนผ่านหนาวมาเท่าไรใครมันจะรู้ ใครมันจะรู้
เงิน ก้อนแรกให้แม่และครอบครัว เดินมาด้วยตัวเองด้วยสองขา ชีวิตกูผ่านข้าวก็จะตบด้วยของหวาน กูมองดูนาฬิกาตอนนี้ตีหนึ่งสองสามนี่มันไม่ใช่เวลานอน กูทำเพื่อครอบครัวนี่มันไม่ใช่เวลายอม ขอบคุณพวกชาวใจประชากร ถ้าไม่มีพวกคุณก็ไม่มีผมในวันนี้ และในตอนนี้อยู่บนเขาเส้นทางของกูมึงคิดว่าง่ายอะกว่าจะมีวันนี้ไม่ใช่เปิดคอมนั่งสร้างรายได้นะ ถ้ากูมีกินพี่น้องกูต้องมีตาม ไม่ต้องมาบอกกับหูว่าใครไม่ดีกูมีตา เยี่ย
บางอย่างพูดไปก็
ไอ้เหี้ยพยายามจะหยิบพุ้มแล้วเอ้ยอย่าหยิบพุ้มไม่ใช่หยิบไม่ใช่หยิบพุ้มเขาเรียกว่าอะไรนะ หุบยิ้ม ไอ้เหี้ยเอ้ยพยายามจะหุบยิ้มแล้วหุบยิ้มไม่ได้ครับผมนะครับสวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีทุกคนด้วยครับได้ข่าวว่า ได้ข่าวว่าประเทศประเทศมีร้าน I have CPU เหรอไอ้เหี้ยวันนี้จะคือหลับอยู่คือพักอยู่ไงคือแล้วไอ้บอยไปเข้าไปเจอร้านอ่ะ หุบยิ้มเลยกูยิ้มไม่หุบเลยกู แป๊บนึงนะ ต้องแล้วมันอยู่ตรงไหนไม่รู้เลยฮะ ต้องรีบเข้าไปเมืองแฟมก่อนฮะขอเข้าไปเช็คก่อนฮะมา เอ้าไม่มี Discord อีกแป๊บนึงนะ เอ้ยไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยอะเนี่ยอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์อะเนี่ย เลยโรงพยาบาลเหรอแป๊บนึงนะ อาขอน้ำหน่อยดิ เออน้ำเปล่าน้ำเปล่ามันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ อันนี้ก็ได้นี่ก็ได้ เลยโรงพยาบาลก่อนถึงกาลาดเหรอโอเคโอเค เอ้าทำไมเล่น FiveM เข้ามันไม่เจอ Discord อ่ะเอ้ยเฮียกูก็ยิ่งอยากเข้าไปเข้า FiveM ไปได้เลย what the fuck
หน้าสองตรงไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หน้าตรงไหน เออพี่เพิ่งไปหน้าสองอ่ะ
เข้าไปเช็คสักหน่อยสิ เข้าไปเช็คสักหน่อยสิว่ามันมีร้านมันสวยขนาดไหนพอดีเห็นในจอมันไม่ชัดไง โอ้ยแล้วทำไมกูเข้าอะไรไม่ได้เลยเนี่ย what the fuck โอ้ย บอกให้พี่เข้า stream ไม่ได้เฮียหูฟังร้อยเจ็ดจีสามสามสามครับผม
มีท่าเลย
เฮ้ย Discord เข้าไม่ได้แล้วกูจะ โอ้เรียกไอ้เสือมาด่วนเลย เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแมวน้ำไม่ควรทำนะ น่าจะ กูก็ยิ่งลกๆอยู่ อยากจะเข้าร้านนะครับ ขอเข้าอยากเข้าร้านก่อนโอ้ยอย่างลกเลยกูวันนี้เดี๋ยว คือตอนแรกกะว่าวันนี้จะพักเลย วันนี้จะมาสองทุ่มเลยนะ เครื่องไลฟ์สดก็ไม่มีนะครับ
นะ
ไปดูร้านก่อนเหรอ ได้ได้เดี๋ยวพี่เข้าเข้าเมืองก่อน
ไก่ย่าง
ไม่อยู่ทางไหนนะ อยู่ตรงกาลาดใช่ไหม อยู่ตรงกาลาดใช่ไหม
ร้านไก่ย่างเอาราคานิดหน่อย
ไม่ชัวร์ เอ็ม วี เจ็ด ครับผม บางอย่างพูดไปคงไม่มีใครเข้าใจ โรงพยาบาลเลี้ยวขวาเหรอ มองออกโรงพยาบาลหันขวาเหรอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึง ลืมเปลี่ยนไอ้เนี่ย ทำไมมันไม่ค่อยได้ดั่งใจพี่เปาเลยวะ ได้แล้วได้แล้วแต่ว่ามันแบบ ออกโรงพยาบาลเลี้ยวขวาเหรอ อ๋อการทางไปกาลาดคาสิโนปะ
พวกกูเดินสายกันอยู่ใน familie city แล้วมึงจะไฟออตายแล้วแต่ว่าพวกมึงจะคิดดิที่นี่มันอันตรายฝากพวกคนมากินเพราะว่าพวกกูแม่ง never cry never broke again ตอนนี้พวกกูแม่งโคตรจะใช้บอกกูไลน์
แม่วันนี้เป็นวันที่กูเข้าเกมแล้วกูรู้สึก happy ที่สุดเลยแต่กูเล่น Familia มาเนี่ยวันนี้เนี่ย
no ไปรายการจะคิด familie city พวกมึงต้องรอที่ใช้แค่บินโฟ
เฮ้ยวันนี้กู hap รู้สึกว่าโอ้โห
in my hand กูที่ so for next line ที่มาฟังแม่งมาจาก
เหมือนได้รับพลังบวกอะเป็นวันที่แบบโอ้โหอยากให้เข้าเกมให้เข้าไวๆสัสๆเลยหมอมาแล้วคุณหมอมาแล้วมึงเห็นร้านกูในกูมึงเห็นร้านกูในเกมยังแม่กูอยู่ปะเรียกแม่เรียกแม่เรียกแม่ให้หน่อยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเรียกเดี๋ยวค่อยเรียกแม่พี่แป๊บนึงเดี๋ยวกูขอเปลี่ยนก่อนเดี๋ยวกูให้เรียกกูจะให้เรียกแม่มาดูไว้ เปลี่ยนชุดก่อน เปลี่ยนชุดก่อนแป๊บนึงไอ้เหี้ยกูมีร้านคอมในในเกมแล้วไอ้เหี้ยมึงรอแม่มึงบอกให้แม่กูมึงบอกให้แม่กู standby ไว้เลยเดี๋ยวกูจะเรียกกูจะเรียกแม่มาดู ว่ากูมีร้านคอมในร้านแล้วในร้านแล้ว เอาเรื่องจริงไอ้เหี้ยขอเปลี่ยนชุดก่อน แม่แม่พี่อยู่ปะ เอาไปดูก่อนดิบอกว่าป้าอ้อยบอกให้แม่พี่ standby ไว้
เก้าสิบเอ็ดอะ เก้าสองนี่ยังไม่เจอเหมือนกัน แต่นั่นแหละต่อหน้าเลย
สวัสดีครับ พี่เปาจะไปดูร้านพี่ไหมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ไหนครับผม
เดี๋ยวผมไปแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ บอกแม่กู standby ไว้เลยกูจะไปดูรถกูจะไปดูบ้านกูเอ้ยกูจะไปดูร้านกูขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เปาขอปรับเสียงแป๊บนึง
ไม่อยู่
แม่กูหายเหรอ ได้ครับได้ครับไม่พี่ตอนนี้พี่ต้องกลับออกเกมเข้าใหม่พี่ปรับเสียงใหม่มันติดไมค์ตรงเนี้ย
อ๋ออยู่ตรงนี้เลยเห็นแล้วครับ
เสือไม่ได้เล่นเกมในเกมมันไม่ได้ยินเสียงในเกมเฉยเลยว่ะ
นี่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่าต่อเลยครับเจ้าของร้านมาครับต่อนะครับ
แป๊บนึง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  พี่ไม่ได้ยินเสียงในเกมแป๊บนึงนะ
เอ้ยมาแล้วมาแล้ว เจ้าของร้านมาถอยครับถอย
ต้องเข้าใหม่ปะ ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยปัญหามีเยอะจังวะกูอยากจะเข้าเกมมันปัญหาอย่างงี้เนี่ยกูไม่เข้าใจเลยไอ้เหี้ยไม่ได้ยินเสียงในเกมแล้วเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูเอ้ย กูจะรีบดู
เสียงออกไอ้จอยครับ
อะไรนะ
เอาเสียงออกจอย
ออกแล้วไอ้เหี้ยจะอะไรกันนักกระดาเนี่ย เสียงไม่มาแล้วกูเข้าไปดูร้านกูว่ะ ไอ้เหี้ยมันก็ โทรเรียกแม่กูอยู่นี่เลยบอกว่าแม่กูบอกว่า พี่เปาสำเร็จสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วมีร้านในเกมแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวตามให้
เรียกแม่กูอยู่นี่เลยกูภูมิใจแม่ต้องภูมิใจตัวกู เอาตรงป่ะ ไม่แป๊บนึงนะเสียงไม่ออกอ่ะ คือแม่ต้องภูมิใจตัวกูมากเอาจริงใช่ป่ะเนี่ยอยู่ไหน
ได้แล้ว
ฮะ
เสียงได้ครับ
ยังไม่มาเลยวะแป๊บนึงนะขอดูก่อนโอ้เข้าไวๆได้ไหมวะเข้าไวๆดิเข้าไวๆดิเข้าไวๆ เข้าละเสียงเข้าละโอเค แม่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 กูอยู่ไหน
K J Productions.
พวกกูเดินสายกันอยู่ใน familie city จะไฟออตายแล้วแต่ว่าพวกมึงจะคิดดีที่นี่มันอันตรายฟังพวกคนไม่จริงเพราะว่าพวกกูแม่ง never cry never broken ตอนนี้พวกกูแม่งโคตรจะใช้บอกกูร้าย no ไปรายการจะคิด familie city พวกมึงต้องรอไปใช้แค่ไฟ people in my hand กู pistol
เข้าไปไวสิโว้ยเข้าไปไวสิโว้ยเวลาไปเงินเป็นทอง เวลาไปเงินเป็นทองพ่อหนุ่มน้อยเข้าไปไวสิโว้ยโอ้หลบไปไวหลบไปไวหน่อย โอ้โหชุดนี้อีกละ กูต้องใส่ชุดอะไรเดี๋ยว พี่ต้องไปเปลี่ยนชุดก่อนนะครับพี่ไปแต่มัน rollback มา
ได้ครับได้ครับ
ครับผมครับผม คือ ว่าอะไรกูได้ดูไลฟ์เมื่อกี้กูถามจริงๆเลยเฮียเอ้ยกูเลยอยากเชื่อเลยกูอะไรจะขนาดนั้นวะ แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับขอใส่ขอใส่สูตรแป๊บนึงฮะ โอ้ยวิ่งเร็วกว่านี้ได้ไหม นี่สอสไลด์หนึ่งที โอ้ย มือไม้สั่นไปหมดเลย พี่ต้องเกิดพี่ต้องกดใส่ใส่ชุดสองครั้งเหรอ มันชอบ rollback กันไปตัวเนี้ย เหมือนรอประธานมาที่งาน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพี่เปา
สวัสดีครับเฮ้ยไปดูร้านพี่เลยไปดูร้านพี่ยัง ไปดูร้านกูด้วยโอ้โหเหี้ยสวยสัตว์เลยเหี้ยยัดแค่ ยัดแค่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้ไกด์อ่ะ I have CPU
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ทำไมมันสวยอย่างนี้ โอ้ย
ถามถามจันทร์อังคารก็ได้จันทร์อังคารเขาไกด์ให้ได้ แก่
มันคือกิจกรรมอะไรอ่ะ
ดีกันเอ้ยนี่ไงมาแล้วเจ้าของร้าน
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยอะไร
คือก็คือเจ้าพี่เจ้าของร้านปะเนี่ย
ใช่
แล้วทำไมพี่ไม่ดูแลร้าน
ไม่ดูแลร้านเลยอ่ะโห
เดินไปไหนแล้วมานี่
ของมามาลง
เพิ่งเข้ามาไง
ของไปไหนหมดอ่ะ
เพิ่งเห็นนี่ไง
แล้วอะไรของไปไหนหมดอ่ะของอ่ะ
รอรอรอไม่รู้ว่าเขาจะมีของอะไรหรือเปล่ารอ
ไม่
เราเป็นซีอีโอจริงไหมเนี่ย
ไอ้บ๊อบมึงอย่าหั่นเยอะเมาส์มึงไม่ดีเฮีย
เออเออใช่ใช่ใช่
ไอ้บ๊อบไอ้ไอ้บ๊อบมันด่าพี่ไม่ต้องเอาหรอกเมาส์เมาส์
โหโห ผมเคยด่าอะไรพี่วะพี่
ได้ด่าพี่ตรงไหนครับพี่ด่า
ด่ายังไง
ไอ้บ๊อบอยากคุยกับผอโรงพยาบาลเนี่ยแม่กูมาป่ะแม่กูมาป่ะ
มันด่า
ใช่เหรอ
พี่จะเรียกแม่มาดู
แม่พี่อ๋อมาดิจะดีกว่ากับพี่คุณแม่พี่ด้วยพี่เอ้ย
แม่แม่แม่ไม่มาแม่ไม่มาแต่แม่ต้องภูมิใจในตัวกูอ่ะ
อะไรวะน่ะ
แม่กูหายไปไหน
ลงมาหรือไม่มาวะ
แม่ไม่มาแม่ไม่มาแม่ไม่มา เออ
แล้วเมื่อกี้ที่บอก
เออพี่เรียมพี่เรียมพี่เรียมกี่โมงละพี่เรียมกลับบ้านยังพี่เรียม
พี่ดูดิพี่อันนี้ร้าน
ไปบ้านกูอะ
ร้านพี่เลยนะพี่พี่รู้ปะเนี่ย
เออดิสวยดิสวยดิสวยดิ
สวยปะล่ะ
นี่ใคร
เออ
ไม่ไม่ไม่สวยปะคนนั้นอะอะไร
เด็กเด็กนี่ชื่ออะไรนะ
แล้วแล้วแล้วที่นี่จะรับสอนพี่ พี่พี่พี่ช่วยบอกแนวทางของร้านพี่หน่อยครับตอนนี้ผมขอสัมภาษณ์พี่เลยแล้วกันไหนๆพี่มาแล้ว
อะไรอะไรว่าว่าว่า
ลูกชิ้น
ไอ้เหี้ยแม่งสวยจริงว่ะ
เอาเฮ้ย
ว่าไงว่าไงว่าไง
สรุปร้านร้านเนี้ยพี่จะให้แนวทางมันเป็นยังไงครับพี่อ่าจะสอนบูธลม โอ ซี หรือเหินเรียบด่วนอะไรพี่พี่ลองว่ามา
อันดับแรกก็น่าจะขายขายขายคอมก่อนแหละแล้วก็ถ้าจะให้แบบแบบเอาแบบคือถ้าซื้อคอมวันนี้ก็แถมฟรีหลักสูตรสอนบูทลมอ่ะ
ไฟดับ
โอ้โหดูดิมีปิดไฟแล้วสวยเลยอ่ะเปิดโพสเอ็กด้วยนะถ้ามึงไม่เปิดมันจะไม่สวยเว้ย
ลูกชิ้นอ่ะ
โอ้โห
มันต้องเปิดโพสเอ็กด้วย
มีมีพี่น้องไหมหรืออยู่คนเดียวเลย
ไอ้เหี้ยสวยเกินไปว่ะแต่ตัวนี้เป็น
พี่ดูจากจอผมอะ
ตัวนี้น่าจะเป็นสีดำนะโอ้โห
อาจจะบอด
โอ้โห
สวยเนาะสวยเนาะ
เฮ้ยสวยสวยสวยไม่ไหว
สวยเนาะรถที่จอดอยู่ข้างล่างสวยนะ
เอ้ยไม่ใช่ร้านกูร้านกูร้านกู
อ๋อโอเคพี่
เออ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 
เอาแล้ว
โหนี่ชาร์จวางอันนี้ gaming gear ต้องอยู่ตรงนี้นี่ gaming
เฮ้ยเข้าไปทำไมออกมา
gaming gear ต้องอยู่ตรงนี้นี่อันนี้เคาน์เตอร์นี่เคาน์เตอร์นี่ป้าย I have
อันนี้พี่ชีอะไรเนี่ย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I have CPU ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I have CPU สวัสดีครับสวัสดีครับอยากได้สเปคไหนครับครบเท่าไหร่ครับผมจัดได้ทุกงบประมาณครับ
อ่ะผมบอกผมเอาแบบ
ครับ
ขอสุดๆอ่ะขอสุดเลยสามแสนเครื่องนึง
สามแสน
อ่ะที่เป๋าเบอร์อะไร
อ่ะกระเป๋าโอ้ยสามแสนไอ้เหี้ยเงิน โอ ซี ดิเงิน ไอ ซี จัดไม่ได้
ไม่ก็ผมซื้อ ไอ ซี เปล่า
เอามึงจ่ายมึงเสียมึงเสียเงิน ไอ ซี ก็ได้ของแค่ใน ไอ ซี อ่ะ
ผมอยากจัดสเปค
ไม่แล้วของไม่คือของใน ไอ ซี มันไม่มีเว้ยพี่ของพวกนี้พี่ต้องส่ง โอ ซี ป่ะ
รับรับจัดสเปคโทรศัพท์ไหมครับผมอยาก
สเปคโทรศัพท์ไม่รับจัดครับผมไม่รับจัดครับไม่รับจัดครับไม่รับจัดอะไรนะ
เนื้อฟรี
ฟรีนะฟรีไอ้ร้านพี่เดี๋ยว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 ผมเอาคอมมาลงให้
อ่า
กี่เครื่อง
งบเท่าไหร่งบเท่าไหร่ฮ่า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 ร้านนี้ของกู
ไอ้บ๊อบ
อะไรครับไปดีกว่าปะ
ติดติดเวยิ่งใหญ่เท่าไหร่ไงพอมีบ้านมีร้านแก๊งมึงของตัวเอง
เอ้ยตอนนี้มันกำลังเหยียบร้านกูอยู่นะเนี่ยไอ้บอย
โอ้โหโอ้โห
ประทานโทษนะประทานโทษจริงๆ
เฮ้ยแล้วผมผมจะไปหาพี่เนี่ยอาที่หน้าผมไปเนี่ยพี่จะพี่จะไอ้นี่
ไม่มาหาพี่มาหาพี่ที่นี่ก็ได้ไม่ต้องไปหาที่เรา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 ย้ายมาอยู่ในนี้แล้วเนี่ยพี่ปิดสาขารามอินทราเปิด familie เนี่ย
ไม่คือผมผมก็คือผมจะไปผมพูด โอ ซี นะเนี่ย
อะไร
อะไรอะไร
ผมจะไปกรุงเทพแล้ว
อ๋อ
พี่จะมาเยี่ยมผม
เนี่ยเดี๋ยวเจอกันในนี้ไงเจอกันในนี้ไง
ซื้อ ไอ ซี ได้ โอ ซี อ่ะ
ก็ถ้างั้นผมก็ต้องซื้อ ไอ ซี ได้ โอ ซี ด้วยอ่ะก็อ่ะสามแสนจัดมา
อันนี้คืออันนี้คือทุกแก๊งเขามารวมกันเหรอ
อะไรปะ
ก็มาดูร้านพี่
อ๋อกูเขินเฮ้ย นี่ โอ้ยนี่อันนี้ชั้นวางเอ้ยนี่เหมือนที่รามอินทราเป๊ะเลยครับ
เฮ้ยพี่เปาพี่
ไอ้บอยนี่เหมือนที่รามอินทราเป๊ะเลยอ่ะ
เหมือนดิเหมือนดิพี่
ฮะ
ผมอยากมีเรื่องหน้าร้านพี่มา
ทำไมอะ
ผมอยากมีเรื่องหน้าร้านพี่อ่ะ
ได้ได้เจอกันหน้าไอแฮปเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเข้าไปดูข้างในก่อน
ไม่สนใจ
ไม่เห็นมีไม่มีที่นอนไม่มีห้องน้ำเหรอ
ไม่แล้วห้องนี้คือห้องอะไรพี่ห้องนี้
ไม่รู้ว่าเขายังไม่ได้ลงมั้ง
ไม่ห้องนี้อ้าวร้านพี่อะพี่บอกว่ามันเหมือนเป๊ะห้องนี้คือห้องอะไรห้อง
เอาจริงแล้วอันนี้มันไม่มีแล้วอ่ะมันไม่ใช่ตรงนี้มันไม่ใช่ตรงนี้แต่นี่ห้องครัวห้องครัวที่อาบน้ำที่อาบน้ำ
ใช่เหรอก็คืออ๋อมีคนนอนที่บริษัทพี่เลย
ใช่ใช่ใช่ที่อาบน้ำกับที่นอนเนี่ยกูต้องนอนกูต้องมาประจำ
แต่พอพอเอาเข้ามามึงเชื่อกูป่ะไม่ใช่ไม่ใช่ร้านคอมนะ แต่เป็นแค่ร้านอาหารร้านทำอาหารขาย
ร้านทำอาหารขาย
ใช่
ยังไม่รู้ว่าเป็นร้านอะไรแต่ว่าตอนนี้แม่งโอ้โหแม่งสวยว่ะ ตรงนี้เป็นคอม
ที่เป็นจะจุจุจุทำไม
กูแค่ยินกูแค่ดีใจเฮียกูดีใจอ่ะทำไมอ่ะ
ใจพี่ดีใจพี่จุจุทำไมเล่า เนี่ยเนี่ยเอาไอ้บ๊อบเหรอไอ้เฮีย
กูเองกูเองกูเอง โอ้โหแม่งสวยว่ะ
สวยอ่ะพี่
อะไรวะอะไรวะ
สวยว่ะ
รับสมัครเด็กพนักงานปะครับ
สวยว่ะสวยว่ะ